มาที่อีกหนึ่งงานครับ นายไกรศรีกรรณสูตรครับ นายกสมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทย และนายชัยวุฒิหลักเมืองครับ ผู้ช่วยผู้ว่าการบริหารจัดการความยั่งยืนของกฟผ.ก็แถลงข่าวจัดการแข่งขันเปตองการกุศลครั้งที่ สาม ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หกถึงเจ็ด เมษายนนี้นะครับ ที่สนามเปตองมูลนิธิเพื่อพัฒนากีฬาเปตอง ก็เพื่อให้กีฬาชนิดนี้แพร่หลาย เฟ้นหานักกีฬาฝีมือดีพัฒนาเป็นทีมชาติ คือนักกีฬาที่ชนะอันดับ หนึ่งถึงแปด เนี่ยจะได้สิทธิ์คัดเลือกเป็นทีมชาตินะฮะ แล้วก็รายได้ของเขาจะมอบให้มูลนิธิส่วนหนึ่ง มอบให้สาธารณกุศลอีกส่วนหนึ่งนะครับ กติกาก็ใช้ของกติกาสากลของเปตองนานาชาติเลย แบ่งเป็น สี่ ประเภทด้วยกัน คือ หนึ่ง ทีมชาย สาม คน สอง ทีมหญิง สาม คน สาม ทีมเยาวชนไม่เกิน สิบเจ็ด ปี สาม คน และ สี่ ทีม วี ไอ พี กิตติมศักดิ์ สอง คนนะฮะ ทีมชนะเลิศในประเภททีมชายทีมหญิงและทีมเยาวชนไม่เกิน สิบเจ็ด ปี จะได้รับถ้วยพระราชทาน พร้อมเงินรางวัลบำรุงทีม สองหมื่น หมื่นห้าพัน และ หนึ่งหมื่น ตามลำดับครับ สนใจสมัครได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เปตองไทย ดอท โอ อาร์ จี นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับ